เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้มาขุดแมงป่องพุ่นน่ะเฮ้ย แมงเงาใหญ่ครับผมนะ เห็นแล้วตัวใหญ่นี่ โอ้ ของมันสู หาวิธีจับกันเว้ย ตัวบักใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวสิจับมันใส่ ถังกัน เบิ่งเด้อพี่น้องตัวนี้แฮงใหญ่เนี่ย มาแล้ว โอ้นะตัวบักใหญ่หนึ่ง ออกมาแล้ว แมงป่องครับสกอร์เปียนครับผม มื้อนี้มาขุดสดๆเลย เดี๋ยวไปก้อยครับผม ยาโดบสันดีพุ่นนะ โอ้ยออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตัวบักใหญ่หนึ่ง เอามันกันเอามันกัน เดี๋ยวเคลียร์ออกมา ว่าได โอ้ตัวบักใหญ่เลย ตัวนี้ <laughs> สกอร์เปียนครับยาโดบ แมงป่องแมงป่อง อ่ะ นี่ครับผมพี่น้องที่เฮาไปขุดแมงป่องกันเนาะหรือว่าสกอร์เปียนนะแมงเงาใหญ่นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ด แนวกินเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเด้อครับเด้อคลิปนี้ให้เบิ่งแต่ตอนขุดซื่อๆคลิปหน้า ฝากติดตามศรกระเทียมหวานนำเด้อครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมา ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินครับผม ขอบคุณครับ